ค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเลขยกกำลัง อันดับแรกนะคะ เราไปทบทวนเลขยกกำลังกันก่อนเลย อันนี้เด็กๆจำได้ไหมว่าอ่านว่าอย่างไร อ่านว่า 2 ยกกำลัง 3 ค่ะ แล้วเลข 2 เขาเรียกว่าอะไรนะลูก เรียกว่า ฐาน ส่วน 3 ล่ะลูก เลขชี้กำลังนะคะ ก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง 3 เป็นเลขกำลังที่มี 2 เป็นฐานและมี 3 เป็นเลขชี้กำลังค่ะ 2 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ 2 คูณกัน 3 ครั้ง หรือ 3 ตัวก็จะได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ 2 คูณ 2 ตัวแรกได้ 2 คูณ 2 2 ตัวแรกได้ 4 4 แล้วก็ไปคูณ 2 อีกตัวได้ 8 นะคะ โอเค ต่อไปเรามาหาค่าเลขยกกำลังกันดีกว่า ได้เท่าไหร่นะ ตัวแรกค่ะ 5 ยกกำลัง 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 5 คูณ 5 นะคะ 5 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 25 นั่นเอง ต่อไปเลย 7 ยกกำลัง 2 คือ 7 คูณ 7 นะคะ 7 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่ลูก 49 นะคะ ต่อไป 11 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 11 คูณ 11 นะคะ 11 คูณ 11 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 121 เก่งมากลูก ต่อไป 10 ยกกำลัง 2 ค่ะ ก็คือ 10 คูณกัน 2 ครั้งเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 100 ต่อไป 20 ยกกำลัง 2 ล่ะ 20 คูณกัน 2 ครั้ง เด็กๆบางคนบอกว่าแม่ครูคะใช้เวลานานมากเลย 20 คูณ 20 เลขมันเยอะ แม่ครูจะมีเทคนิคลัดนะลูก ถ้าจำนวนไหนที่ลงท้ายด้วย 0 แบบนี้นะคะ ให้เราตัด 0 เก็บไว้ก่อน เก็บ 0 ไว้ก่อน ให้เราคูณแค่เลขหน้า คูณด้วยกันก่อน เลขหน้าที่มันมีข้างหน้า 0 ทั้ง 2 ตัวมีเลขอะไรบ้าง มี 2 กับ 2 นะคะ เรานำ 2 กับ 2 มาคูณกัน 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ แล้วเราก็เติม 0 ที่มันมีทั้งหมดนั่นแหละ ลงไปต่อท้ายเลข 4 เลย ก็จะได้เป็น 4 0 0 หรือ 400 นะคะ แบบนี้ อีกครั้งนะลูก ถ้าจำนวนไหนที่ลงท้ายด้วย 0 มาคูณกัน เช่นเมื่อกี้เนาะ10คูณ10 1ก็จะได้เป็นเอาตัวหน้ามาคูณกันเฉยๆก็จะเป็น1คูณ1ได้1แล้วก็เติม0ที่มันมีต่อท้ายเลย คือมี0 2ตัวก็เลยเป็น1 0 0เลยได้เป็น100ส่วนอันนี้ก็นำเลขหน้ามาคูณกัน2คูณ2เป็น4แล้วก็เติมเลขท้ายที่มันมีจำนวนเลข0ต่อท้ายก็คือ0 0เข้าไปนะคะก็เลยได้เป็น400ต่อไปเลยค่ะ30ยกกำลัง2คือ30คูณ30นะคะ อันนี้เหมือนเดิมเลยลูกนำตัวหน้ามาคูณกัน3คูณ3เป็น9แล้วก็เติม0เข้าไป2ตัวเป็น900แบบนี้จะเร็วขึ้นนะคะ ต่อไป40ยกกำลัง2ค่ะคือ40คูณ40นะคะ ก็จะได้เป็น4นำมาคูณ4คือ16นะคะเติม0เข้าไป2ตัวเป็น1,600ค่ะ ถูกต้อง50ยกกำลัง2ค่ะ คือ50คูณ50นะคะก็นำเลขมาคูณกันเลขหน้ามาคูณกัน5คูณ5เป็น25เติม0เข้าไป2ตัวคือ2,500เก่งมากค่ะต่อไป100ยกกำลัง2คือ100คูณ100อันนี้เราก็นำเลขหน้ามาคูณกันเช่นเดิมลูก1คูณ1เป็น1นะคะเติม0เข้าไปกี่ตัวนี่ลูกนับ1 2 3 4เติม0เข้าไป4ตัวก็จะได้เป็น10,000นะคะถูกต้องค่ะ ต่อไป2ยกกำลัง4ค่ะ2ยกกำลัง4คือ2คูณกัน4ครั้ง ก็จะได้เป็น2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16นะคะเท่ากับ16ค่ะ ต่อไปเลยลูก3ยกกำลัง4ค่ะคือ3คูณกันกี่ครั้ง3คูณกัน4ครั้งคราวนี้แม่ครูจะคูณแบบจับคู่บ้างนะ3คูณ3เป็น9ต่อไป3คู่หลังค่ะ3 2 2ตัวหลังนะคะ3คูณ3ก็ได้9มันได้9ทั้งคู่เนาะ9คูณ9เป็น81ค่ะไม่ว่าเด็กๆจะคูณทีละตัวเข้าไปทีละตัวก็จะได้คำตอบเท่าเดิมนะคะคือ81ใช้วิธีไหนก็ได้คำตอบเท่ากันค่ะ ต่อไป4ยกกำลัง3ค่ะ คือ4คูณกัน3ครั้งนะคะ4คูณ4เป็น16ใช่ไหมคะ16คูณ4ลองตั้งคูณเอง เฉลยคือ 64 นะคะ ต่อไป 5 ยกกำลัง 3 ค่ะ คือ 5 คูณกัน 3 ครั้งหรือ 3 ตัวแบบนี้ ค่อยๆคูณ 5 คูณ 5 เป็น 25 นะคะ 25 นำไปคูณ 5 ตั้งคูณเลย 25 คูณ 5 ได้ 125 นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป 10 ยกกำลัง 3 ค่ะ คือ 10 คูณกัน 3 ตัว 3 ครั้ง คือ 10 คูณ 10 คูณ 10 วิธีนี้ลงท้ายด้วย0เหมือนเดิม เราสามารถคูณด้วยวิธีเดิมที่แม่ครูสอนไปเมื่อสักครู่ได้นะคะ คือนำตัวเลขหน้ามาคูณกันก่อน 1 คูณ 1 เป็น 1 1 คูณ 1 เป็น 1 แล้วเติม 0 เข้าไปกี่ตัวคะ นับ 1 2 3 เติมเข้าไป 3 ตัวก็จะได้เป็น 1 0 0 0 หรือ 1,000 นั่นเองค่ะ ต่อไป ลบ3ยกกำลัง 3 อันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กๆ ใช่ไหมคะ ลบ3ยกกำลัง 3 ฐานคือเลขอะไร ฐานคือเลข ฐานคือลบ3นะคะ ลบ3ไปยกกำลัง 3 คือลบ3คูณกันกี่ครั้ง 3 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นลบ3คูณลบ3คูณลบ3แบบนี้ แล้วผลลัพธ์คือยังไงล่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะไปสอนวันนี้นะคะ ให้รู้จักก่อนว่าลบ3ยกกำลัง 3 มีความหมายว่าอย่างไร ต่อไปค่ะ 1.5 ยกกำลัง 2 ค่ะ หมายความว่าอย่างไร 1.5 คูณกัน 2 ครั้งแบบนี้นะคะ ผลลัพธ์แม่ครูจะพาดูวันนี้นะคะ ในตอนแสดงวิธีทำนะคะ ต่อไปเศษ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง 3 มีความหมายว่าอย่างไร ก็คือเศษ2ส่วน3คูณกัน 3 ครั้ง หรือเศษ2ส่วน3คูณเศษ2ส่วน3คูณเศษ2ส่วน3นะคะ ผลลัพธ์เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะลูก มาเลยวันนี้ กิจกรรมเรื่องการหาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังครั้งที่2โอเคค่ะ อันดับแรกเรามาทบทวนเรื่องการคูณจำนวนเต็มบวกเต็มลบ แล้วก็การหารจำนวนเต็มบวกเต็มลบ อันนี้จะเสริมเข้าให้เฉยนะลูก การคูณนะคะ จำนวนบวกคูณจำนวนบวก เช่น2คูณ3ได้อะไรคะ ได้6บวกคูณบวกจะได้ค่าบวกเสมอนะคะ ต่อไปจำนวน บวกคูณจำนวนลบ เช่น2คูณลบ3ได้เท่าไหร่ลูก 2คูณลบ3ได้ลบ6นะคะ ก็จะได้จำนวนบวกคูณลบก็จะได้จำนวนลบนะคะ ต่อไป จำนวนลบคูณจำนวนบวก เช่นลบ2คูณ3ค่ะ ก็จะได้ลบ6นะคะ ก็เป็นจำนวนลบเช่นกัน และสุดท้ายจำนวนลบคูณจำนวนลบค่ะ เช่นลบ2คูณลบ3จะได้ผลลัพธ์เป็น6นะคะ ก็คือจำนวนบวกนั่นเอง เด็กๆดูง่ายๆนะลูก ถ้าจำนวนเหมือนกันเป็นประเภทเดียวกันมาคูณกัน จะได้ค่าเป็นบวกเสมอนะคะ เช่น บวกคูณบวกก็ได้บวก ลบคูณลบก็ได้บวกนะคะ แต่ถ้าต่างประเภทกัน จะได้เป็นค่าลบ เช่น บวกเจอลบ จะได้ลบ ลบเจอบวกก็จะได้ลบนะคะ อย่างนี้เนาะ โอเค ต่อไป อันนี้แถมให้นะคะ เป็นสรุปการหาร วิธีการหารถ้าบวก หารบวก ผลลัพธ์นะคะจะเหมือนกับการคูณเลย ที่เป็นถ้าบวกคูณบวกก็จะได้ค่า บวก อันนี้บวกหารบวกก็ได้บวกนะคะ ต่อไปบวกหารลบก็เหมือนกับการคูณเหมือนกัน ก็ได้ค่าลบนะคะ ต่อไปลบหารบวกนะคะ ก็จะได้ค่า ลบเช่นกัน แล้วก็ลบหารลบก็จะได้ค่า บวกนะคะ เหมือนกับการคูณเลย ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ จงหาว่าลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2แทนจำนวนใด วิธีทำนะคะ เราก็เขียนโจทย์ลงมาเลย ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ มีความหมายว่ายังไงนะลูก ลบ4คูณกัน2ครั้งแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะลูก เราอย่าเพิ่งสนใจเครื่องหมายการลบ ให้เราคูณเลขธรรมดาก่อน คือเราสนใจแค่ตัวเลขก่อนเนาะ4คูณ4เป็นเท่าไหร่ เป็น16นะคะ แล้วเครื่องหมายเราจะทำยังไง เด็กๆจำได้ไหมเมื่อกี้ที่แม่ครูพาทบทวนเรื่องการคูณจำนวนเต็มลบ ถ้าลบเจอลบจะได้เครื่องหมายเป็นอะไรนะลูก เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันจะได้ เครื่องหมายบวกนะคะ ข้อนี้ก็ได้เป็นบวกเหมือนกัน ก็จะได้บวก16 แต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเขาจะไม่นิยมเขียนเครื่องหมายบวกด้านหน้านะลูก ก็จะเหลือแค่16ธรรมดาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแค่นี้แหละลูกคำตอบ เราก็จะตอบอบตอบเลยตอบดังนั้นลบ4ยกกำลัง2เท่ากับ16ค่ะ ข้อแรกเสร็จแล้ว ไปดูตัวอย่างที่2กันค่ะ ตัวอย่างที่2จงหาว่าลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3แทนจำนวนใด เราก็เขียนวิธีทำเลยลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ เท่าไหร่นะ ลบ3คูณกัน3ตัวหรือ3ครั้งก็จะเป็นลบ3คูณลบ3คูณลบ3แบบนี้นะคะ ลบ3คูณลบ3 2ตัวแรก3ตัวมีทั้งหมด3ตัวเนาะ เราอย่าเพิ่งสนใจเครื่องหมายลบให้ทำยังไงนะลูก สนใจแต่ตัวเลขมาคูณกันก่อนเนาะ3คูณ3เป็น คิดเลขเร็วค่ะ เป็น 9 9 ไปคูณ 3 อีกตัว 9 คูณ 3 เป็น 27 นะคะ แล้วก็เขียน 27 ไปก่อน คราวนี้เราไปดูเครื่องหมายกัน เครื่องหมายลบ เจอเครื่องหมายลบ ลบเจอลบจะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วบวกไปคูณกับลบค่ะ จำนวนบวกคูณจำนวนลบจะได้เป็น บวกเจอลบเป็นลบนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นค่าลบนะลูก เลยได้เป็นลบ 27 ค่ะ ดังนั้นเราก็เสร็จแล้วก็ตอบตอบ ดังนั้นลบ3ยกกำลัง3เท่ากับลบ 27 ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 3 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 จงหาว่าลบ2ยกกำลัง4แทนจำนวนใด ลบ2ยกกำลัง4เขียนไว้เลย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะลบ2คูณกัน4ตัวหรือ4ครั้งก็จะได้ลบ2คูณลบ2คูณลบ2คูณลบ2แบบนี้เนาะ อันดับแรกให้เราทำยังไงก่อนนะคะลูก สนใจแค่ตัวเลขก่อนเนาะ2มาคูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16นะคะ แล้วก็ใส่เท่ากับ16ไว้ก่อน จากนั้นเราก็ไปสนใจแค่เครื่องหมายค่ะ ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ บวกเจอลบเป็นลบนะคะ ลบเจอลบเป็นบวกค่ะ เก่งมากลูก ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็นบวกนะคะ ก็ใส่เป็นบวก16 แต่ว่าเขาไม่นิยมใส่นะลูก เพราะว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มบวกเขาจะเข้าใจตรงกันก็คือมีค่าเท่ากับ16ได้เลยนะคะ บวก16เท่ากับ16นะลูก แล้วก็ตอบตอบเลย ดังนั้นลบ2ยกกำลัง4เท่ากับ16ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 จงหาว่า 1.2 ทั้งหมดยกกำลัง2แทนจำนวนใด วิธีทำนะคะ เราก็เขียน 1.2 ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 1.2 คูณกันทั้งหมด2ครั้งแบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอทศนิยมเราจะทำยังไง ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกให้เราคูณเลขธรรมดากันก่อนลูก สนใจที่มันเป็นตัวเลขก่อนนะลูกแบบไม่มีทศนิยม ถ้าเราตัดทศนิยมตัวนี้ออกมันคือเลขอะไรลูก มันคือ 12 คูณกับ 12 นะคะแม่ครูจะพาคูณ 12 คูณ 12 อันดับแรกวิธีการคูณแม่ครูจะทบทวนให้นะคะสำหรับใครที่จำวิธีการคูณ 2 หลักคูณ 2 หลักแบบนี้ไม่ได้นะลูก อันดับแรกนะคะ ตัวข้างบนเราเรียกว่าตัวตั้ง ตัวบรรทัดที่2เราเรียกว่าตัวคูณนะลูก เราจะเอาตัวคูณหลักที่น้อยที่สุดคือหลักหน่วยตรงนี้ ไปคูณเข้าของแต่ละตัวนะคะ คูณเข้าโดยเรียงลำดับจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะคะของตัวบน ตัว คูณ หลักหน่วยของเราก็คือเลข2นะคะ เราก็เลยนำ2ไปคูณเข้าในแต่ละตัว2คูณ2เป็น4 2คูณ1เป็น2ก็เลยได้เป็น24แบบนี้ออกมานะคะ จากนั้นเราก็ใส่เลข0ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มเลข1 1อยู่ในหลัก10นะลูก เราก็ใส่เลข0ไว้ ถ้าเราเริ่มที่หลักร้อยเราก็ใส่เลข0เข้าไปกี่ตัว2ตัวนะคะ อันนี้1อยู่ในหลัก10นะคะ เราก็ใส่0แค่ตัวเดียว ต่อไป1คูณ2เป็น2นะคะ1คูณ1เป็น1ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ขีดเส้นใต้ ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็บวกกันเลย4บวก0เป็น4 2บวก2เป็น4แล้วก็1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมา ก็ได้เป็น144นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่เป็น144เลยแล้วจุดทศนิยมทำอย่างไร จุดทศนิยมนะคะ วิธีการคูณทศนิยมคือเราจะนับว่าแต่ละตัวมีจุดทศนิยมทั้งหมดกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งคือให้เริ่มนับจากตรงท้ายนะลูกว่า เริ่มนับจากตรงท้ายสุดเนี่ย มันขยับมากี่ครั้ง อันนี้อย่างเช่นตัวแรกนะลูก ขยับมาจากเลข2มา เลข2ตรงนี้นะคะ ขยับมา1ครั้งแบบนี้ เราก็จะนับเป็น1ตำแหน่ง อันนี้ขยับจากเลข2มา1ครั้งก็นับเป็น1ตำแหน่ง เช่นกันแบบนี้นะคะ1บวก1วิธีทำเราจะทำไง คือเราจะเอา หลักทศนิยมที่มันได้แต่ละตัวเนี่ย เอามารวมกัน1บวก1รวมเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น2นะคะ คราวนี้เราก็จะมาใส่ที่ ของผลลัพธ์มาเลยว่า2ตำแหน่งใส่ยังไงมาดูกันนะลูก อันดับแรกนะคะ จุดจะเริ่มนับจากตรงท้ายใช่ไหมคะ แล้วก็ขยับมากี่ตำแหน่งนะคะ2ตำแหน่งนะคะ ก็ขยับมาครั้งที่1ขยับมาครั้งที่2ครบแล้ว แล้วก็ใส่จุดไว้ตรงนี้เลยคือ 1.44 นี่คือผลลัพธ์ของเรานะลูก โอเคไหม ทวนอีกครั้ง อันนี้มีทั้งหมด1ตำแหน่ง อันนี้ก็มี1ตำแหน่งนะคะ1บวก1เป็น2เราก็จะได้มา2ตำแหน่ง ก็นับมาเลย2ตำแหน่งนับ1นับ2นะคะ วิธีนับตำแหน่งนะลูก เราจะเริ่มนับหลังจากตัวสุดท้ายของเลขตัวสุดท้ายคือเลขหลักหน่วยแบบนี้ แล้วเราก็จะขยับมาจากฝั่งขวาขยับมาฝั่งซ้ายนับ1ทีละ1ทีละ1นะคะ เพิ่มทีละ1นะลูก ก็ตอบดังนั้น 1.2 ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 1.44 ค่ะ ต่อไปนะลูกเป็นตัวอย่างที่ 5 จงหาว่า 1.5 ทั้งหมดยกกำลัง3แทนจำนวนใด อันดับแรกเราก็เขียนวิธีทำมาก่อนเลยค่ะ 1.5 ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับเท่าไหร่ลูก ก็คือ 1.5 คูณกันทั้งหมด 3 ตัวหรือ 3 ครั้งนะคะ วิธีทำทำยังไง อันดับแรกนะคะ เราก็เอา มอง 1.5 ทั้งหมดให้เป็น 15 ก่อนเนาะ ก็จะมีทั้งหมด 15 คูณกันทั้งหมดกี่ครั้ง 3 ครั้งหรือ 3 ตัว เราเอา 2 ตัวแรกมาคูณกันก่อน 15 คูณ 15 ทบทวนการคูณนะคะ คือเราจะ ตัวบนเรียกตัวคูณตัวตั้งเนาะ แล้วก็ตัวข้างล่างเรียกตัวคูณนะคะ จากนั้นเราจะเอาตัวคูณในหลักที่น้อยที่สุดคือหลักหน่วยไปคูณเข้าในตัวตั้งแต่ละตัวเริ่มจากฝั่งขวามือไปฝั่งซ้ายนะคะ ตัวคูณตัวแรกคือเลข 5 5 ไปคูณ 5 จะได้เป็น 25 ใส่ 5 ใส่ 25 เลยไหม ไม่นะคะ ใส่ 5 ทด 2 แบบนี้นะคะ 5 คูณ 1 เป็น 5 บวกตัวทด 2 ด้วยเป็น 7 นะคะ จากนั้นเราจะขึ้นหลัก 10 ให้ใส่ 0 ขึ้นกี่ตัว 0 ไว้ก่อน 1 ตัวนะคะ 1 คูณ 5 ค่ะ ต่อเลย เป็น 5 1 คูณ 1 เป็น 1 ต้องบวกตัวทดไหม ไม่เกี่ยวนะคะ ตัวทดนี้เป็นของบรรทัดก่อนหน้านะคะ อันนี้ 1 คูณ 1 เป็น 1 ธรรมดา จากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ใส่เครื่องหมายบวก 5 บวก 0 ได้ 5 7 บวก 5 เป็น 12 นะคะ ก็ใส่ 2 ทด 1 แบบนี้ 1 บวกกับตัวทด 1 เป็น 2 ก็จะได้ 225 จากนั้นเราก็เอา 225 ไปคูณ 15 อีกตัวหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้ อันนี้ก็คูณแบบเดียวกันเลย อันดับแรกเราไล่จากเลข 5 เนาะ ตัวคูณตัวแรก 5 ไปคูณ 5 ค่ะ 5 5 เป็น 25 ใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 2 ค่ะ เป็น 10 บวกตัวทด 2 เป็น 12 นะคะ ก็เป็นใส่ 2 ทด 1 แบบนี้ ต่อไป 5 ไปคูณ 2 ตัวที่ 3 นี่ค่ะ จะได้เป็น 5 คูณ 2 เป็น 10 บวกตัวทด 1 เป็น 11 แบบนี้นะคะ จากนั้นก่อนจะขึ้นบรรทัดถัดไปอยู่ในหลัก 10 แล้วก็ใส่ 0 ไว้ 1 ตัวนะคะ 1 คูณ 5 เป็น 5 นะคะ 1 คูณ 2 เป็น 2 ไม่ต้องบวกตัวทดนะลูก อันนี้เป็นของบรรทัดก่อนหน้า 1 คูณ 2 เป็น 2 นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ 1 เส้น 5 บวก 0 เป็น 5 2 บวก 5 เป็น 7 1 บวก 2 เป็น 3 1 บวก 2 เป็น 3 ก็จะได้ 3,370 ค่ะ เราก็จะได้คำตอบออกมาคือ 3,375 ก็คือ 3375 นั่นแหละ คราวนี้เราจะมาดูตำแหน่งทศนิยมเหมือนเดิมนะลูก ตำแหน่งทศนิยมของตัวแรกของเรา กี่ตำแหน่งนะ นับจากตรงท้ายข้างหลังเลข 5 ขยับมา 1 ครั้งก็คือ 1 ตำแหน่งนะคะ ตัวที่ 2 ก็เหมือนกันกับตัวแรกก็คือ 1 ตำแหน่ง ตัวที่ 3 ก็คือ 1 ตำแหน่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งทั้ง 3 มา รวมกันหรือบวกกันนั่นเองก็จะได้ตำแหน่งของผลลัพธ์ออกมา1บวก1บวก1เป็น3ตำแหน่งแสดงว่าข้อนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ3ตำแหน่งนะคะเราก็จะขยับจากตรงท้ายของเลข5ขยับขึ้นมา ขยับมาข้างหน้า3ครั้งนับ1นับ2นับ3คำตอบของเราก็จะเป็น 3.375 แบบนี้ค่ะแล้วก็ตอบดังนั้น 1.5 ทั้งหมดยกกำลัง3คือ 3.375 เด็กๆบางคนสงสัยว่า แม่ครูคะอ่านว่า 3.375 ได้ไหมไม่ถูกนะลูกเป็นการอ่านที่ผิดนะคะ ตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมนะคะเราจะไม่อ่านเป็นค่าแบบหลักร้อยหลักพันนะลูกเราจะอ่านเป็นตัวเลขแต่ละตัวไปเลยอย่างเช่นข้อนี้ก็เลยจะอ่านเป็น 3.375 ทีละตัวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่ 6 จงหาว่าเศษ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2แทนจำนวนใด ก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะก็คือ2ส่วน3คูณ2ส่วนเศษ2ส่วน3คูณเศษ2ส่วน3แบบนี้นะคะ วิธีการคูณเศษส่วนทำอย่างไรง่ายมากลูกอันดับแรกเราต้องรู้จักก่อนว่าตัวด้านบนเรียกว่าตัวอะไร ตัวด้านบนเรียกว่าตัว เศษนะคะตัวด้านล่างเรียกว่าตัวส่วนนะคะการคูณเศษส่วนง่ายๆเลยก็คือเราจะเอาตัวเศษมาคูณตัวเศษนะคะแล้วก็ส่วนขีดขั้นแล้วก็นำตัวส่วนมาคูณตัวส่วนนะคะแม่ครูจะพาทำเลยข้อแรกนะคะตัวเศษคูณตัวเศษคือตัวอะไรคูณกัน2คูณ2เป็น4นะคะแล้วเราก็ขีดเส้นใต้ขั้นขีดเส้นขั้นเป็นเครื่องหมายเศษส่วนนะคะ ต่อไปเอาตัวส่วนมาคูณกันค่ะจะได้3คูณ3เป็น9นะคะก็จะได้เลข9ออกมา คำตอบก็เลยจะได้เท่านี้ค่ะ ก็ตอบเลยดังนั้นเศษ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือเศษ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่7จงหาว่าเศษ4ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง3แทนจำนวนใด ก็จะได้ว่า เศษ4ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง3คือ เศษ4ส่วน5คูณกันทั้งหมด3ตัวหรือ3ครั้งนะคะก็จะเป็นเศษ4ส่วน5คูณเศษ4ส่วน5คูณเศษ4ส่วน5แบบนี้เนาะ วิธีทำก็เหมือนเดิมเลยลูกเอาตัวด้านบนมาคูณกันหรือนำตัวเศษมาคูณกัน4คูณ4ได้16นะคะ16ไปคูณ4ตัวได้64นะคะก็จะได้ข้างบนคือ64ออกมาแล้วข้างล่างก็เอา5คูณ5คูณ5นะคะ5คูณ5เป็น25นะคะ25คูณ5เป็น125นะคะถูกต้องค่ะจากนั้นเราก็ไปเขียนตอบเลย ตอบดังนั้นเศษ4ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง3คือเศษ64ส่วนด้วย125ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันเลยค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้วันพุธที่ 8 กันยายน พศ 2564 แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะคะ จากนั้นวันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ ต่อจากรอบที่แล้วเนาะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 1 และ 2 ใช่ไหมคะ ค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ข้อที่ 1จงหาว่าลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3แทนจำนวนใด ก็ให้เด็กๆแสดงวิธีทำแบบที่แม่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตอบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ไปทำข้อ 2 ต่อ จงหาว่า 2.5 ทั้งหมดยกกำลัง2แทนจำนวนใด ก็แสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ และข้อ 3 จงหาว่าเศษ2ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง3แทนจำนวนใด เสร็จแล้วเมื่อเสร็จ3ข้อขีดเส้นใต้เรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ